มาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ลานอเนกประสงค์ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนายภิรมย์ชุมนุมนายอำเภอปากเกร็ดเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 โดยมีนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐคณะผู้บริหารท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานลูกจ้างอบต.ท่าอิฐผู้ปกครองนักเรียนเยาวชนในพื้นที่ตำบลท่าอิฐและพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 2,000 คนร่วมกิจกรรมครับโดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรมการแสดงของนักเรียนและเยาวชนการแข่งขันเกมการละเล่นบนเวทีกลางซุ้มกิจกรรมเครื่องเล่นซุ้มอาหารซุ้มเครื่องดื่มและการมอบของขวัญของรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจแก่เด็กเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนครับ